ช็อก หนุ่มคนนี้อนาคตเกือบสดใส ถูกปลดบทพระเอกช่องใหญ่แบบฟ้าผ่า อีกหนึ่งหนุ่มดังในวงการบันเทิงรับบทดีเจมากฝีมือด้วย อย่างแดนนี่ ดานิเอล เบลสซิ่ง หนุ่มคลีโอจากปี สองพันเจ็ด โดยเราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้าน และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังหล่อเหลาคว้าใจสาวๆไปครองได้เหมือนเดิม ล่าสุดหนุ่มแดนนี่เปิดใจผ่านรายการ Turning Point อี พี เจ็ด โดยมีบางช่วงบางตอนเผยถึงอนาคตที่เกือบสดใส เป็นแค่ว่าที่พระเอกละคร เพราะว่าโดนปลดฟ้าผ่า โดยบอกว่า ทุกช่องทุกสีดึงตัวหมด เพราะเหมือนเป็นดาวดวงใหม่ มีพี่คนนึงเสนอตัวอยากเป็นผู้จัดการให้ หักเปอร์เซ็นต์น้อย เราก็โอเค ลุย เขาไปดีลจบช่องหนึ่ง เราขอเล่นละครกับช่องนี้ ดูดี ดูมีอนาคตที่สุด แต่ในหลังบ้านทั้งหมดเราไม่รู้ว่าเขาไปปฏิเสธค่ายอื่นๆแบบไหน เหมือนเราจะได้เป็นพระเอกช่องดัง ละครใหญ่ แจกบทเวิร์กช็อป ถ่ายโปสเตอร์ ทำทุกอย่างแล้ว อีกสองวันจะเปิดกล้อง ก็มีสายโทรมาบอกว่าเปลี่ยนตัวพระเอก ผมก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรอ เขาบอกว่า พี่ก็ไม่รู้ เป็นแค่เลขา ต้องถามทางผู้ใหญ่ เราก็เฮ้ย จริงๆใช่ไหม ไม่ได้อำใช่หรือเปล่า เพราะเวลาเวิร์กช็อปต้องเปลี่ยนลุค เปลี่ยนสีผม ตัดผม กันคิ้ว เปลี่ยนสีคิ้ว วางทุกอย่างหมดแล้ว อีกแค่สองวันเปิดกล้อง ช็อก ช็อกมาก เราก็เคว้งเลย กะว่าจะ fade จากธุรกิจจะมีอนาคตสดใสกับวงการบันเทิง สรุป fail ไม่รับงานละครอีกเลย ซึ่งตอนหลังก็ได้มีคนมาบอกว่า หนุ่มคนนี้หยิ่งมากเลย เราก็เฮ้ย ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ พอเจอพี่ๆที่เคยดีลงานกับผู้จัดการคนนี้ เขาก็บอกว่า โห ไม่รู้หรอ เขาทำอะไรไว้บ้าง เราก็ช็อกเหมือนกัน เราดูไม่ดีไปด้วย ช่องอื่นที่เขาใหญ่ๆ ไปปฏิเสธเขาอย่างเงี้ย เราไม่รู้เรื่องเลย